สนับสนุนโดยนมไทยเดนมาร์กร่วมสนับสนุนโดย
เอาครับมาต่อความมันกันครับในเซตที่สี่ ระหว่างนครราชสีมากับศรีสะเกษ วี ซี ครับ เกมนี้เป็นรอบจัดอันดับนะครับ ห้าถึงแปด ใครที่ชนะนะครับในคู่นี้ก็จะไปยืนรอพบผู้ชนะระหว่างคู่สวนสุนันทากับสมุทรปราการครับ เอาครับบอลเสิร์ฟของพรพันธ์ วิรวันครับดูจะเข้าฝักมากขึ้นครับ มาแล้วจังหวะนี้สุภรัตน์ ตีอัดบล็อกลงไปครับ แต่ว่าลงไปในแดนของตัวเองนะครับนี่ครับจังหวะขึ้นตีของสุภรัตน์ นี่ครับ มารองไม่ทันครับอังคณา บอลแรก ล้นไปเยอะเลยครับ วิรวันครับตีใส่บล็อก เหมือนจะไป โดนตะข่ายนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งคะแนน
อยู่ในตัวขาวที่
ปริสาครับเสิร์ฟ บอลแรกสวยครับวิรวันขึ้นตีโอ้ช่วงนี้ก็ยกให้กับวิรวันอย่างเดียวแล้วครับนครราชสีมา คือในเกมที่พบกับสุพีนครศรีนี่วิรวันก็ต้องไป ไปโรงพยาบาลหลังจากจบเกมด้วยนะครับมีอาการปวดที่บริเวณหัวไหล่
ที่เราไปเดียว
อ่า จังหวะนี้ สองต่อสองคะแนนครับ
ว่าจังหวะและก็น้ำหนักของพัชรีนั้นดีได้ดี
รังคณานี้ ในช่วงปลายเซตที่สามนี้ก็บินเลยนะครับ รองบอลได้หลายจังหวะ ห้าล็อตจังหวะนี้ไม่ทันครับ ศรีสะเกษขึ้นนำครับสามต่อสอง
ลูกจะอยู่ที่สุรพรเพชรนะครับ เกมนั้น
สุภรัตน์พรเพชรครับเสิร์ฟ
สี่ครับผมว่าคนแรกเยี่ยม
บอลแรกมาครับและจังหวะนี้รัศมี ตีใส่บล็อกเลยครับ
ครับเยี่ยมวันนี้ยังคง
อีกคนหนึ่งที่ตีได้หนักนะครับ
กินเพราะว่า
รัศมีสุภมูล ครับจังหวะนี้อังคณายังทันครับโอ้เก่งเลยครับจังหวะนี้เอาละครับพยายามจะเคาะให้ข้ามแต่ว่า
มาที่เป็นซีนที่หนึ่ง
โดนจับฟาวไปแล้วครับ
เป็นลูกดับเบิลบอลหรือ
นครราชสีมานำครับสี่ต่อสามคะแนน
ขึ้นมาสองที่ไปถึงเก็บคะแนนสองจังหวะครับ
เสิร์ฟดีครับ อังคณาตีไปใส่บล็อก นฤมลครับยกให้กับอังคณาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ผ่านบล็อกแล้วก็ลงไปครับ
ล็อกมาเลยครับท่านผู้ชม
ต้องออกแรงถึงสองครั้งเลยครับ
บอกว่าถ้าลูกอยู่ในแดนตัวเองไม่ให้ตกใจ นั่นคือหมด
นฤมลครับจะเสิร์ฟ สี่ต่อสี่คะแนน
เปิดบทแรกครับวันนี้ตาไปครับจะเป็นที่บน
รัศมีตีไปใส่บล็อกคราวนี้มันยังไม่ข้ามครับ
ถ่ายมากไปหน่อย
แล้วจังหวะที่วนิดาพยายามจะไปเล่นนี้มันก็ บอลมันชิดเน็ตไปแล้วนะครับ
เข้าไปแก้ไข
แก้ไขลำบากครับแล้วก็เป็นแต้มของศรีสะเกษครับขึ้นนำห้าต่อสี่คะแนน
ศรีสะเกษ
เสิร์ฟไม่ดีครับนฤมล
เทระธรรมดาศักดิ์ ดาวรุ่งของ
ห้าต่อห้าคะแนน เกมนี้สูสีตั้งแต่ในช่วงต้นเซตนะครับ คะแนนไม่หนีกันมาก เอาละครับพัชรีตีไม่ยังทันครับคราวนี้วนิดา ยกแก้ไขมา นฤมลสกิดให้กับพัชรีและติดบล็อกครับ โอ้ จังหวะนี้นครราชสีมาบล็อกกันได้ดีครับขึ้นนำหกต่อห้าคะแนน
เทระธรรมดาศักดิ์หมายเลขเก้าขยับหมายเลขแปดครับมีสิบหก
สลัดพรครับเสิร์ฟ บอลสามจังหวะนี้พรพันธ์ เล่นเนี่ยกับเป็นหัวเสาอาชีพเลยครับ จังหวะนี้แต่ว่าตีไปติดบล็อกครับ
ด้วยครับตัวเซตนี่
หาครับศรีสะเกษหกต่อหกคะแนน พลังคณาบอลเหมือนจะชิดตัวไปหน่อยวนิดาครับกดจังหวะนี้ กดไม่ลงครับเจ็ดต่อหกคะแนน
บริการทวนเรียน ในลูกนี้ออกไปไกล
พัชรีครับจะได้เสิร์ฟอีกครั้ง บอลแรกสวยครับคราวนี้ โอ้วิภาวัน แปดต่อหกครับศรีสะเกษขึ้นนำครับแล้วก็เป็นเวลานอกเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
กลับเถอะลูก เดินคนเดียวอันตรายนะ มาเถอะนั่นก็เหมือนของเรานั่นแหละ
แหมแม่ก็หนูอยากทานแบบพี่เขาบ้างนี่นา
ของแม่เนี่ยนมโคแท้ๆเลยนะลูก
ของพี่เขาอะทำจากนมโคแท้ๆแถมยังเปรี้ยวด้วย
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ ผลิตจากนมโคแท้ๆดีต่อร่างกาย
มีกลิ่นผลไม้อย่างเลมอน ส้ม ดูดแล้วสดชื่น ผสมคอลลาเจนด้วยนะแม่
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ ผลิตจากนมโคแท้ๆคอลลาเจนแท้ๆ
กลับมาชมกันต่อครับ กับการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก ในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด นะครับ ศรีสะเกษ วี ซี นี้นำนครราชสีมาอยู่สองต่อหนึ่งเซตนะครับ พัชรีครับเสิร์ฟ รังคณาดึงไว้สวยครับแล้วรัศมีตีอัดบล็อก ยังตามไม่ทันครับ ขยันกันจริงๆครับและ บอลสามแก้ไขมาโอกาสเป็นของนครราชสีมาอย่ายังไปติดบล็อก แต่จังหวะนี้รัศมีอัดหนักเลยครับ สิงห์ซ้ายของนครราชสีมาครับรัศมีสุภมูล
วอลเลย์บอลที่หลากหลายต้องทั้งเส้นทั้งตีทั้งหยอดไม่เหมือนมวยครับตีเข่าอย่างเดียวตีไม่ออก
ตามมาครับ เจ็ดต่อแปดคะแนน
แต่คือทำไม่เป็น
รัศมีครับเสิร์ฟบอลแรกไม่ดีครับพี่คำพรยกมา หาคณะเขาข้ามไปก่อน ปวิการเล่นจังหวะสองโอ้แล้วเป็นผลครับ ห้า
อย่าเล่นแรงนะเพราะ
แปดต่อแปดคะแนน
เกมแบบนี้ครับบอลพิการ
เอาครับ ทางด้านของรัศมีเสิร์ฟอีกครั้ง ตอนนี้โอ้ลง ลงด้วยครับ เก้าต่อแปดคะแนน
เสน่ห์อย่างหนึ่งของกีฬาวอลเลย์บอลก็คือรอยยิ้มของผู้เล่นเพียงต้องว่าชนะเช่นเฉยต้องมีครับหลายๆคนก็เล่นไปไป
ทางคณะครับเสิร์ฟ บอลแรกดีโอต้องยกสูงไว้ก่อนครับวนิดา เอาครับศรีสะเกษหัวเสาแล้วตีลงไปครับ พรพันธ์เกิดปราดนะครับ
มาแบบจริงจังเลยนะครับไอ้เจ็ดพรพันเกิดปรา
รายการนี้ก็ทำให้ได้เห็นฝีไม้ลายมือนะครับของนักกีฬาหลายๆคนนะครับ แต่จังหวะนี้ เล่นสั้นเลยครับ หัตถยา เก้าต่อสิบคะแนน
แต่เกมการเล่นของผู้เล่นทั้งสองทีมที่มีการตลอด
ก็คงจะแน่นอนแล้วนะครับที่คำพรนี่ครับลิเบโร่ของทางฝั่งศรีสะเกษคงไม่ต่อสัญญากับไอเดียขอนแก่นแล้ว ก็ต้องดูครับว่าจะเล่นให้ทีมไหนสำหรับวอลเลย์บอลลีก และศรีสะเกษครับขยับแต้มออกไปอีกครับเป็น สิบเอ็ดต่อเก้า คะแนน พรพันธ์ครับเสิร์ฟ เอาครับให้สั้นเลยครับหัตถยา ติดติดกันแล้วครับตอนนี้จังหวะทำแต้มของหัตถยาบำรุงสุข สิบต่อสิบเอ็ดคะแนนครับ หัตถยาเสิร์ฟ ธีรพรยังดึงไว้ได้ครับสุภรัตน์ตีใส่บล็อก เอาครับจังหวะนี้วิลวัน โอ้ยังเหนียวครับพรพันธ์นฤมลยกให้กับสุภรัตน์ตีครับแต่ว่า ยังไปติดหัตถยา วานิดากดใส่เน็ตเลยครับ โอ้ สิบสองต่อสิบคะแนนครับศรีสะเกษ วี ซี ขึ้นนำ
สิบสองต่อสิบครับศรีสะเกษนำ
อาลิสาครับเสิร์ฟ
เสิร์ฟเข้ามา
วนิดาครับถึงไปได้สวยแต่ว่าบอลสามดูครับโอ้ ตอนนี้ตีหลุดออกไปเองครับรัศมี
คือลูกนี้เน้นไปตรงที่ว่างแล้ว
เสียดายเนี่ยแต้มขยับออกห่างสามคะแนนแล้วครับศรีสะเกษ อลิสาครับเสิร์ฟต่อ ปริกายกมาและจังหวะนี้วิลาวัน เนี่ยครับ กดเน้นๆครับ สิบเอ็ดต่อสิบสามคะแนน สีหน้ามุ่งมั่นตลอดครับแล้วก็ทุ่มเททุกนัดที่ลงสนาม งานของวิลาวันอภิญญาพงศ์ เอาละครับพรพันธ์ยกขึ้นมาให้กับนฤมล คราวนี้ วิลาวันตีใส่บล็อกต้องข้ามมาก่อนครับ นฤมล มาที่วิลาวันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ลงครับ ไลแมนนี่แทบจะเดินไปชี้ตรงจุดเกิดเหตุเลยครับ สิบสองต่อสิบสามคะแนนครับ
น้องตกน้องเซตที่ตกเนี่ย
รอนวิกาพิญญาพงศ์ครับ เสิร์ฟเบาๆครับโอ้ที่คำพร ลั่นออกมาไกลเลยครับคราวนี้รัศมีกดใส่บล็อก อ่า ยังได้อยู่ครับ คราวนี้นฤมลขึ้นตี พยายามจะฟ้องอะไรสักอย่างหนึ่งครับนครราชสีมา แต่ว่าเป็นแต้มของศรีสะเกษ วี ซี ครับสิบสี่ต่อสิบสองคะแนน
ไม่ได้มีใครขาย
เกมยังสนุกครับ
แต่ผู้ตัดสิน
สุภรัตน์ครับเสิร์ฟ
โดยทีมชาติ
เอาครับรัศมี ตีใส่บล็อกแล้วก็
นครราชสีมายังได้แต้ม
หลุดเส้นออกไปครับสิบสามต่อสิบสี่คะแนน
สิบสามต่อสิบสี่ครับ ศรีสะเกษยังนำ
ต้องยื้อไว้ให้ได้ครับนครราชสีมา
วิรวันพิญญาพงศ์เสิร์ฟขึ้นมา
วิรวันครับเสิร์ฟ
บอลเซตมาเสาซ้าย
เอาครับอังคณาตีใส่เลยครับจังหวะนี้ยังรองไว้ วนิดากดคืนบ้างครับที่คำพรนิด บอลหลุดไปไกลเลยครับ วนิดาโคตรเรืองเนี่ยครับตีฉีกออกไป
ที่มันถึงเรียกเขาเรียก อาร์ หนึ่งกับ อาร์ สอง มีความสำคัญเท่ากัน
หัววันครับเสิร์ฟ จีไปที่ที่คำพรแล้วบอลสั้นเลยครับไหลหลังจังหวะนี้ พัชรีดีเสมอเงียบไปหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ เอาครับสิบห้าต่อสิบสี่คะแนน
เสิร์ฟของทางด้านศรี
น่ะ มันแรกดึงได้ได้สวยครับแล้ววนิดา ที่ออกไปเองหรือเปล่าครับ สิบหกต่อสิบสี่คะแนนครับแล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครับ ศรีสะเกษนี้ยังนำอยู่เดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
ที่มิตรผลพวกเราติดน้ำเชื่อมกันงอมแงมน้ำเชื่อมใสๆช่วงก่อนเป็นเกล็ดน้ำตาลหอมกลิ่นอ้อยอ่อนๆหวานลงตัว น้ำเชื่อมที่คนทำน้ำตาลมากว่าห้าสิบปีภูมิใจน้ำเชื่อมมิตรผล
เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลอง กาแฟเนเจอร์กิฟต์
กลับมาชมกันต่อครับ เกมใน เซตที่สี่นะครับคู่ระหว่างนครราชสีมากับศรีสะเกษ วี ซี กลับมาลงสนามกันอีกครั้งครับ สถานการณ์ก็เป็นทางฝั่งศรีสะเกษนะครับที่ ยังได้เปรียบอยู่ จำนวนเซตที่ได้นี่ก็นำครับแล้วก็รวมไปถึงแต้มในเซตนะครับก็นำอยู่ สิบหกต่อสิบสี่ คะแนน อนิกาครับมาที่รัศมีที่กำพรยังทันครับ หาครับอังคณาตีใส่ตะข่ายหรือเปล่า สิบห้าต่อสิบหก คะแนนแล้วครับ
เป็นตาข่ายครับแบบสี่ยก สี่นิ้วสามารถ
เครื่องร้อนช้าหรือเปล่าครับนครราชสีมา เอาครับจรัสพรครับเสิร์ฟ ไหลหลังมาครับพัชรีแต่ว่า ยังรองไว้ครับพิรวันเคาะข้ามไปก่อนที่กำพรยังทันครับพรพันธ์ยกมาให้กับอังคณากดครับแต่ว่า ยังดึงไว้ได้และจังหวะนี้ที่กำพร ศรีสะเกษตีใส่บล็อกแล้วครับแบบนี้ สิบหกต่อสิบหกคะแนนครับ นี่ครับ รอบล็อกอยู่สองคนครับหัตถยากับรัศมี จรัสพรครับเสิร์ฟ ให้สั้นครับพัชรีโดนบล็อก แล้วเป็นพรพันธ์ครับ ย่องรออยู่ด้านหลังแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ สิบเจ็ดต่อสิบหกคะแนนครับนครราชสีมาขึ้นนำ แล้วก็ศรีสะเกษครับ เรียกเวลานอกครับไปแก้เกมก่อนเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
บ้ากำท้าหนึบกับ Hilux Vigo Champ ซื้อวันนี้ฟรี Samsung Galaxy Grand พร้อมแอป Smart G-Book ทดลองขับรับฟรี คูปอง Big C สองร้อย บาท และมีลุ้นดูบอลที่สเปนโชคจังหนักกว่า สิบ ล้านบาท ที่โชว์รูมโตโยต้าถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ที่มิตรผลพวกเราติดน้ำเชื่อมกันงอมแงมน้ำเชื่อมใสๆช่วงก่อนเป็นเกล็ดน้ำตาลหอมกลิ่นอ้อยอ่อนๆหวานลงตัว น้ำเชื่อมที่คนทำน้ำตาลมากว่าห้าสิบปีภูมิใจน้ำเชื่อมมิตรผล
ครับมาชมกันต่อครับสถานการณ์ที่นครราชสีมาพลิกขึ้นมานำครับสิบเจ็ดต่อสิบหกคะแนน จรัสพรครับเสิร์ฟ เอาละครับมาจังหวะนี้พัชรี ยังเบาไปครับยกมาที่หัวเสาตีฉีกแต่ว่ายังมีวนิดาครับรองไว้อยู่ และรัศมีครับ จัดให้ครับ สิบแปดต่อสิบหกคะแนน
ผ่านได้ดีจริงครับ
โอ้ จากสถานการณ์ที่ตามครับตอนนี้นครราชสีมาพลิกขึ้นมานำครับ สิบแปดต่อสิบหกคะแนนจรัสพรครับเสิร์ฟ บอลแรกยังดีอยู่และจังหวะนี้พรพันธ์ โอ้ขอข้ามมาแต่ว่า พุ่งรับไม่ทันครับจรัสพร เราต้องเล่นให้หลากหลายครับ คือต้องยอมรับด้วยครับว่าทางศรีสะเกษนี้การส่งรายชื่อนักกีฬามานี่ครั้งแรกส่งมาแค่แค่เก้าคนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เพิ่มสองคนก็มีพัชรีกับทางด้านของที่คำพรช้างเขียวนะครับ สิบเก้าต่อสิบเจ็ดคะแนน รัศมีครับเสิร์ฟ ฉีกออกไปทางด้านซ้ายและ ยังเหนียวครับวรางคณา เอาครับยกมาตรงกลางแล้ว ตีอัดมาที่วิรวันยังรองไว้ วนิดา ยังเหนียวเหมือนกันครับศรีสะเกษคราวนี้ยกมาหัวเสาแต่ว่า มาวรางคณาครับพุ่งไปสุดตัวแล้วแต่ว่า ดึงไม่อยู่ครับจังหวะนี้ นี่ครับ แต่ละแต้มกว่าจะได้ก็ถือว่ายื้อกันนานเหมือนกันครับคู่นี้สิบแปดต่อสิบเก้าคะแนนครับอังคณาเสิร์ฟ สวยครับบอลแรกมาที่วนิดาครับกดหนักแต่ว่าที่คำพรไม่ยอมง่ายๆสุภรัตน์เคาะข้ามมาบริเวณกลางคอร์ดยังได้อยู่ครับ เอาครับนฤมลให้มาแต่ว่าหน้าจังหวะนี้ยังช่วยกันได้ดีครับรัศมี โอกาสเป็นของศรีสะเกษยังได้ครับนครราชสีมาวนิดากดครับแต่ว่าไปติดบล็อกวรางคณายังยื่นมือรองไว้วนิดาอีกครั้งก็ยังไปติดบล็อก กว่าจะได้แต้มนี้ครับนครราชสีมา ยี่สิบต่อสิบแปดคะแนนครับวนิดากดถึงสองครั้งครับ
นะครับโอ้โหเล่นแบบนี้แล้ว เก๋ก็ลงมาลงก็ดีใจ
เหนื่อยเลยครับพรพันธ์
ให้ได้มา
โอ้จังหวะหายใจนี้แปลกๆแล้วนะครับเพราะว่าต้องคอยกระโดดขึ้นตีด้วยนะครับ
สนุกสนานจริงๆครับ
วนิดาครับ เสิร์ฟ พรพันธ์โอ้เปิดหน้ามือมากครับแต่ว่าเหมือนจะทัดด้วยครับจังหวะนี้ สิบเก้าต่อยี่สิบคะแนนครับ ก็เล่นได้หลากหลายนะครับพรพันธ์เกิดปราด หาวันวิกายกมาให้กับวิลวันกดใส่บล็อก อีกครั้งหนึ่งครับวิลวันตีคราวนี้ที่กำพรยังพุ่งไปได้ทันครับอังคณาหน้าสุภรัตน์ต้องแก้ไขครับ โอกาสเป็นของนครราชสีมาจัดให้ครับมาหัตถยา สวยเลยครับจังหวะนี้ น้ำหนักนี้พอดีมือครับแล้วก็ระยะความสูงนี้ก็ เหมาะเจาะพอดีครับ ก่อนที่จะเป็นทางด้านของหัตถยาบำรุงสุขกดลงไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ล้นมาสกิดข้ามครับวิลวัน ยี่สิบสองต่อสิบเก้า ครับไหลแล้วครับตอนนี้แต้มของนครราชสีมาและศรีสะเกษครับต้องเรียกเวลานอกก่อนครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'll always be true.
สนุกกับแอป Girl Generation ได้ Exclusive กว่า เมื่อซื้อ True Beyond พร้อมรับโบนัสสูงสุด หกพัน บาท บนเครือข่าย สามจี มาตรฐานโลกตัวจริง และใช้ได้จริงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
มาชมกันต่อครับเกมในเซตที่สี่คู่ระหว่างศรีสะเกษกับนครราชสีมาครับ สถานการณ์ตอนนี้ดูดีขึ้นมาแล้วครับนครราชสีมา และมา เล่นสี่บอลแล้วครับ ในของศรีสะเกษยี่สิบสามต่อสิบเก้าครับ ได้เปรียบแล้วครับนครราชสีมาต้องดูครับว่าจะมีเซตที่ห้าหรือเปล่าแต่ว่าเสิร์ฟไม่ดีครับจังหวะนี้ หัตถยาบำรุงสุขครับ
ไม่ใช่เสียดายแต่กีฬานะครับท่านผู้ชมนั่งข้างนอกเราโอ้ย
อลิสาครับเสิร์ฟ สาวิกาเล่นจังหวะสองโอ้เกือบได้ครับคราวนี้ นฤมลตีครับ ยังรองไว้ได้ดีวิลาวันกดใส่บล็อกโอ้แล้วก็ลงในแดนของตัวเองครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามต้องยกนิ้วโป้งให้เลยครับ นครราชสีมาครับต้องเรียกเวลานอกครับในช่วงท้ายเซตเดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
กลับเถอะลูก เดินคนเดียวอันตรายนะ มาเถอะนั่นก็เหมือนของเรานั่นแหละ
แหมแม่ก็หนูอยากทานแบบพี่เขาบ้างนี่นา
ของแม่เนี่ยนมโคแท้ๆเลยนะลูก
ของพี่เขาอะทำจากนมโคแท้ๆแถมยังเปรี้ยวด้วย
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ผลิตจากนมโคแท้ๆดีต่อร่างกาย
มีกลิ่นผลไม้อย่างเลมอนส้มดูดแล้วสดชื่นผสมคอลลาเจนด้วยนะแม่
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ผลิตจากนมโคแท้ๆคอลลาเจนแท้ๆ
กลับมาชมกันต่อครับ โค้งสุดท้ายของเซตที่สี่ ศรีสะเกษครับตามหลังอยู่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม คะแนน และจังหวะนี้โอ้ยังรองไว้ได้ดีครับ วรังคณาเอาละครับมาที่วิลาวันตีใส่บล็อกยังได้อยู่นฤมลยกให้กับสุภรัตน์ตีใส่บล็อกเหมือนกันครับคราวนี้พาสาวออกไป ยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม คะแนนครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัว
เอาละครับ นิพาพรครับลงมาแทนรัศมี
หมายเลขสี่วิภาพรเข้า
วิภาพรเพชรสลาลงมา แทนรัศมีบุญ
ยี่สิบสองต่อยี่สิบสามครับ บอลแรกอ่าล้นครับ แล้วก็รองไม่ดีครับทางด้านของศรีสะเกษ สุภรัตน์ตีใส่ทางคายครับโอ้ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองคะแนนครับ set point ของนครราชสีมาครับ มันจริงๆครับ
จะเปลี่ยนตัวเอาที่บอลเพชรสลาออกและ
รัศมีลงมาอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ ดาวิกาครับเสิร์ฟ เสิร์ฟดีด้วยครับ หาบอลสามเพื่อพรแก้ไขไปก่อนกรวิกายกให้กับรัศอาขอรัชลพร คราวนี้มาที่รัศมีกดครับ ยังได้อยู่ครับศรีสะเกษสุภรัตน์จัดให้คืนครับมา ยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่คะแนน นี่ครับสุภรัตน์รูปร่างไม่สูงใหญ่นะครับจังหวะขึ้นเทคแล้วก็ตีใส่บล็อกเข้าไป
นครราชสีมาขอเวลานอกค่ะ
ของราชสีมาต้องเรียกเวลานอกแล้วครับเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยนมไทยเดนมาร์กร่วมสนับสนุนโดย
โทเกะเม่นน้อยหัวเดียวกระเทียมลีบพนักงานของเราขยันทำงานด้วยลำแข้งเพื่อให้น้องแอปเล่นมือถือไม่สะดุด แต่ก็ไม่พอ บริษัทจึงหาเพื่อนเม่นมาช่วย ก็ยังไม่พอ เราจึงรับพนักงานเม่นเพิ่มเป็น สี่ หัว ไอ คิว Series มีหัวอ่าน quad core สี่ หัว แรงกว่า เร็วกว่า ไม่ว่าจะเล่นเกม ดูคลิปหรือแชทไปพร้อมๆกันก็ไม่สะดุด บ้าแอปเลือกสมาร์ทโฟน ไอ คิว Series
กลับมาชมกันต่อครับตามนี้ เอาละครับโอกาสเป็นของศรีสะเกษ ตีไปใส่บล็อกก่อนวิกายกมาหัวเสาวิลาวันครับตีจังหวะนี้ แล้วก็ลงด้วยครับ นี่ครับ วิลาวัน
ผลการแข่งขันใน
ตีฉีกออกมาทางด้านขวาครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาเอาชนะ
บริเวณพรพันธ์เกิดปาดครับแล้วก็นครราชสีมาเอาชนะไปได้ครับในเซตที่สี่
สี่ห้า
โอ้สนุกเลยครับตอนนี้
อยู่ด้วยกันครับ
ก็เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับแล้วก็มาชมเซตตัดสินในเซตที่ห้ากันครับ
สนับสนุนโดยนมไทยเดนมาร์กร่วมสนับสนุนโดย